วันนี้พี่ก็จะมาทำภารกิจ ใช้ Avatar ซากาโมโตะยืน AFK ถ้ามีใครโจมตีเราเข้ามา เราจะทำการสู้กับเขาทันที ก่อนไปดูอย่าลืมกดไลค์กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปของพี่ไลด้วย Barber Shop บริการเติมครบวงจร พร้อมทั้งรับกด game pass และผลปีศาจถาวร มาพร้อมกับไก่ตันสุดตึง ทั้ง Blox Fruits และ King Legacy ยังไม่หมด ไอ ดี ไก่เงินไก่เบ็ด map Fisch เขาก็มี ประหยัดรวดเร็วทันใจ ลองแวะดูได้ที่ปักหมุดคอมเมนต์เลย มาผมอันดับแรกเราก็ใช้ Avatar ของคุณลุงซากาโมโตะนะครับผม อ่า แล้วก็ยืนหา location เอาตรงนี้ก่อนเลยแล้วกันนะ พี่จะยืน AFK นะ เฮ้ย อะไรแวบๆเฮ้ย อะไรวะ เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยเอามาดิ เอาคนแรก เอามาแล้วครับผม โอ้โห ไอ้นี่กาโร่ว่ะ อ้าว ผิดคนแล้วน้อง มึงเปิดผิดคนแล้วน้องเออรู้จักซากาโมโต้น้อยไปเออนี่ไง นี่ไง จับ skill อุ้ยไม่โดนแหลกดอ นี่แหลกดอเดี๋ยวเออเอาประกาศงัดจับสอง เอาจับสองไม่โดน ไม่เป็นไรเหยียบสามงัดกระชากคอมาซากาโมโต้หมัดดักนะ จะบอกให้ต่อยหนึ่งสองนี่ไง จิตสังหารพุ่งพาน สวัสดีครับ ผมซากาโมโต้เองครับมาหา location ในการเปิด อ่า AFK ยืนอยู่ตรงนี้แล้วกัน นี่เป็นไง มี emote นี้กันหรือเปล่า ถ้ามีก็คอมเมนต์มา เป็นไงอย่างเท่เลยครับ ซากาโมโต้มีไสยเวทด้วยเป็นไงล่ะ อย่างตึง
Two thousand years later.
โอ้โห ยืนตั้งนานไม่มีใครมาตีซากาโมโต้เลยว่ะ เฮ้ย โอ้โห นานเกินขนม อะไรกันครับเนี่ย เฮ้ย อะไรอ่ะเฮ้ย เค เจ เฮ้ยเฮ้ย เอาเปล่าเปิดไหม เปิดหน่อยไหม เค เจ เอาขี้เอาคนไทยดีกว่า
Um, what the Sigma?
เค เจ คนไทยเฮ้ยอะไรอ่ะ ตัวจริงบ่อเฮ้ย ไม่ใช่พี่ไม่ใช่ เอ่อ ไม่ใช่พี่ เข้าใจหรือเปล่าเอออ๋อครับ เฮ้ยผมคือวากาโมโต้ ไม่ใช่ซากาโมโตะซากาโมโตะพิมพ์ผิดเมื่อกี้พิมพ์ผิดฮะขอถ่ายรูปหน่อยครับเอาได้ได้ได้มาดิมาดิเอามามาถ่ายถ่ายรีบถ่ายรีบถ่ายเดี๋ยวไปทำภารกิจต่อแชร์ให้หนึ่งดอกเฮ้ยเฮ้ยเอ้าโดนอุ้มไปเฉย ไปกันต่อครับผมมานี่ไงปักธงรอเลยสวัสดีครับเฮ้ยเอาเปล่าต่อยหนึ่งหมัดมาจากไหนอ้าวโซนิกมั่วนะโซนิกมั่วนะจัดให้ครับผมซากาโมโต้มาแล้วครับจังวันนี้มาเองนะครับผมนักนักฆ่ามาเองครับผมนี่อ๋อโดนขัดครับผมจังวันนี้ยังไงเอาต่อยมั่วจับสองมาลากกระชากคอหนีครับผมจากวงจับสามงัดต่อเอ็มมาหนึ่งสองจับด้วย skill หนึ่งเรียบร้อยดีอย่างงี้แดดหน้าต่อยเอ้าเอ้าโดนล้านเฉยโอสกาโมโต้โดนล้าน ไอ้บ้าเอ้ยอยากแตกหรือไงวะเฮ้ยไอ้ไงโชว์พลังไปหนึ่งดอก เอาเปล่าเอาเปล่าต่อยหน่อยไหมสุดหรอหึ ฮะต่อยซากาโมโต้สักครั้งหนึ่งจะได้รู้ว่าซากาโมโต้เป็นยังไง แหมส่งพิซซ่าต่อครับผม เออเอาพิซซ่าหน่อยไหมครับมีใครจะเอาพิซซ่าหรือเปล่า หิวหรือเปล่าพ่อหนุ่มเสื้อเขียวไม่อะเฮ้ย เฮ้ยพี่เจอซูเปอร์แมนว่ะซูเปอร์แมน เฮ้ยบินได้ด้วยเฮ้ยมัน emote อะไรวะเฮ้ยพี่อยากได้บ้างว่ะ emote บินได้เชี่ยอย่างเท่เลยว่ะใครรู้จักชื่อ emote นี้คอมเมนต์บอกพี่หน่อยนะครับผมบอกซากาโมโต้หน่อยนะครับซากาโมโต้อยากบินได้ ไปต่อนี่ซากาโมโต้เล่นเกม เฮ้ยสวัสดีสาวน้อยเฮ้ยอะไร มีใครต่อยไหมอุ้ยยูตะนี่ว่าเชี่ยมียูตะด้วยเฮ้ยแถวนี้มันเถื่อนจังวะดูดิโอ้โหมีคนแต่งตัวเท่ๆทั้งนั้นเลยอะฮะอยากโดนซากาโมโต้ตบเปล่ามาแล้วครับซากาโมโต้มาแล้วครับ เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยนี่มันโกโจเกิล โกโจเกิลเชี่ยเอาเรื่องว่ะ นี่ผมยาวสวยฮะเอาไหมสักนิดนึงต่อยหมัดนึงก็พอโอ้โหเอาไม่ใจเลยว่ะ
Two thousand years later.
มา นานเกินไม่มีใครต่อยซากาโมโตะ เฮ้ยเหมือนจะเอานะพ่อหนุ่มคนนี้เหมือนจะเอานะเอออะไรอันนี้ก็อันนี้หรือเปล่าอ้าวไม่เอาว่ะเฮ้ยนึกว่าจะต่อยสักนิดนึงอ่ะไม่เอาเลยเหรอ เอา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 ดีเอาดิเอาดิเปิดซากาโมโต้เหรอนี่ไงเปิดเปิดใครเปิดเปิดซากาโมโต้ รู้จักหน้าน้อยเกินไป จับงัดครับผมกายชาคอด้วย skill สอง เนี่ยหมุนตบอุ้ยแหลกดอไป นะได้แหลกดอได้จังหวะนี้ใส่ได้ต่อยเออเรียบร้อยจับ skill หนึ่ง เหยียบสามกันกระชากคอแตกเอ้า เอาหลบได้เฉยเอาไม่เป็นไรครับผมนี่ เก็บตกด้วย skill สองครับผม เมื่อกี้นายทำอะไรนะฮะ ได้ยินข่าวว่าห้าวจัดเลยดิ งั้นก็เข้าไปอยู่ในโกคูบงเคียวซะนะ เรียบร้อย <laughs> ซากาโมโตะมีโกคูบงเคียว ไปต่อสวัสดีครับผมแม่สาวน้อย ตีพี่หน่อยไหมเอากดเคาน์เตอร์ทำไมยังไม่ได้ทำอะไรเลยแค่เดินมาเฉยเนี่ยเอามีรถด้วยเหรอขอขี่ด้วยเปล่าขอขี่เฮ้ยหมอนี่กูเลยจะขี่รถกับสาวอือนี่จับเลย skill หนึ่งครับผมนี่ไงเหยียบสามกันกระชากคอต่อยมาหนึ่งสอง จับเลย skill สองอ้าวนี่ไงอู้แดดไม่ออกปะบรอ อะไรกันครับนี่เอ้ยใครเปิดติ จับมาครับผม เดี๋ยวมาหนึ่งสอง ย่ำกับหม่อมเหยียบสามกันกระชากคอแตกเป็นไง บอกแล้วอย่าห้าวกับซากาโมโต้ฮะอยู่ดีๆไม่ว่าดีชอบมีเรื่องกับซากาโมโต้อย่างนั้นเหรอ ไปกันต่อผมขออนุญาตส่งพิซซ่าเลยแล้วกันนะสวัสดีครับมีใครจะเอาหรือเปล่าพิซซ่า เอาไม่อยากได้พิซซ่าเหรอเออไอ้นี่มันถวายส้นตีนว่ะอยากโดนเหรอนี่ไง มาดิมาดิ อุ้ยมันมาจริงว่ะมัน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 มาจริงเหรอน้องโอ้ย เจ็บเจ็บ เอ้ยกระดูกหักแล้วปะเนี่ยโอ้โหปวดหลังเลยจังหวะนี้เออมาเอาจริงละเออเอาจริงละต่อยเออโอ้ยต่อยไม่โดนไม่เป็นไรผมจับ skill หนึ่งมา ว่าหนึ่งสองเอ้าหนีไปไหนนะ dash หน้าต่อยอ้าว skill สองมั่วนะมั่วนะจับกาชากลาก skill สองมา เอ็ม วันเหยียบ ต่อย dash อ้อมหลังแล้วก็ทะวิ่ง combo ยัดหน้าเอาโดนใส่ dash ต่อยหนึ่งสองจับด้วยจะโอ้ยจับไม่ทันเอามึงใครนี่ เฮ้ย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 มาจากไหน มาจากไหน โอ้โดนรวบครับผม เอามันลาดพี่เฉยโอ้บ้าเอ้ยอยากโดนใช่ไหมอืมบังอาจลาดสกาโมโต้อย่างนั้นเหรอ นี่ก็คือบทลงโทษของคนที่ห้าวกับคุณลุงยังไงล่ะ อ่ะเอามันมาอีกก็มา เฮ้ยเฮ้ยมึงแค้นเหรอเฮ้ยมึงแค้นซากาโมโต้เหรอมึงแค้นทำไมอือเอาหลุดเฉย สวยละ เอาโดนรวบไป โอ้โหมาจากไหน อ้าวสวยแล้วมันกด ulti no no นี่มาดิเอ้าเอาสวยนี่ไง เอออยากโดนได้เปล่า นี่ไง ได้แล้วครับผมจังวันนี้ได้เล่นบอสน้ำแข็งว่ะซากาโมโต้โอ้โห เออ รู้สึกมันเย็นที่ท้องนะ มาดิ จะไปไหน อุ้ยมันกด ulti เอ้า เอ้า อะไรอ่ะมันล่องหนได้ สวยและ เชี่ยโปหรือเปล่านี่ ทำไมมันล่องหนได้อะน้อง โอ้โหสกาโมโต้มองไม่เห็น <laughs> สกาโมโต้มองไม่เห็นเออมาจากไหนวะเฮ้ยจริงจัง เฮ้ยจริงก็เปล่านี่เอาจริง น้องมันล่องหนจริงเออโดนหรือเปล่าอ้าวโดนสวยอ้าวอ้าวแข็งนะแข็งนะเชี่ยมโปเหรอ มึงบังอาจโปใส่สกาโมโต้อย่างนั้นเหรอไหน หายไปไหนวะ เฮ้ยไม่เห็นจริงน้องเออนี่ไงมันปาดโอ้โหมันปาดกูฟรีเฉย เนี่ยเห็นไหมเนี่ยมันปักดาวกระจายมาเนี่ย อ้าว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 ดูดิ อ้าวซวยแล้ว ซวยแล้ว นี่ไงปาไปไม่โดนนะครับ คิวฟรีอีสปอร์ต นี่ไงอุ้ยโดนนะเมื่อกี้ เมื่อกี้โดนนะครับผมอ่าโดนน้ำแข็งเรามัน hitbox มันใหญ่อยู่เนอะน้ำแข็งเราอ่ะเอาปักดาวกระจายมาอย่างนี้อู้สวย ไปไหนเอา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 มั่วมั่วนี่ไงกูปามั่วเลยน่าจะโดนนะเมื่อกี้ เออจะไปไหนอ่านี่ไงอุ้ยโดนเฉยเจอ random skill เข้าไป ปิ้วไม่โดนว่ะหายไปไหนนะจังหวะนี้ นี่ไงมันยังปาดอยู่เนี่ยมันโอ้โห เนี่ยมันโกงว่าน้องดูดิมันร้องโหนอือเสียโดนแล้วกูอ้าวอ้าวตัวมันโผล่แล้วสวยแล้วมึงอะ นี่ไง ตัวโผล่อะนี่ไงโอ้ยปาไม่โดนรวบมาติดบล็อกครับผมอะไรอะไรนี่ไงเจ้าด้วย skill C เรียบร้อยเตะก้านคอไปหนึ่งโอ้ยยังไม่แตกว่ะยังไม่แตกใช่ไหมอย่างนี้ไปไหนเฮ้ย เจ้านี้ไปไหนเอาอะไรอ่ะโดนต่อยฟรี เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยเอาโดนล้าเถอะเอาโดนล้าเฉย โอ้มันมาแล้วว่ะมาเหรอเฮ้ยอือนี่ไงเอา สวยละ สวยละรู้สึกว่าโดนลุมหรือเปล่านี่ เชี่ยมันลุมบอสว่ะเฮ้ยอย่าลุมสกาอย่าลุมสกาโมโตเฮ้ย อ้าวสวยแล้วครับผมนี่ไงโอ้ยโดนจับเรียบร้อยยาแตก โอ้โหสกาโมโตโดนลุมเมื่อกี้ไม่เป็นไรครับผม มา เอ เอฟ เค ต่อได้ผมเจอวันนี้กด emote นี่เป็นไง pineapple เปล่าเฮ้ย เฮ้ย เบคอน เบคอน นายอย่าเอาปืนมาจ่อเราอย่างนี้ ฮะถ้านายกล้านายก็ยิงมาเลย นายกล้าเราก็ยิงมาเลยอ่าไม่กล้าว่ะ <laughs> ไม่กล้ายิง ไม่เป็นไรถ้างั้นเรามาเล่นเกมกันเดี๋ยวเดี๋ยวเราขอเรียกตัวละครก่อนนะเดี๋ยวเอาเอาตัวตึงๆก่อนเลยแล้วกันนะเดี๋ยวนายเขาเรียกทีหลังแล้วกันนะนายซาโตรุเอาอะไรเปล่าซาโตรุเอาตัวอะไรฮะเอาไม่ตอบอีกพี่บ่าเอ้ย มาไปกันต่อผมเนี่ยควงผิวควงผิวตัวปลอมบอกเอ้ยอะไรอะตัวปลอมอะไร นี่มันซากาโมโต้ตัวจริง ไม่มีหรอกตัวปลอมอ่ะดูดิดูชุดดิ เอ้ยมาหาว่าเราเป็นตัวปลอมได้ยังไงอ่ะเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย เฮ้ยเอาเปล่าเอามองมองหน้ามองหน้ามองหน้าแล้ววิ่งเออเออเอาเปล่าไม่ไม่เอาวิ่งหนี <laughs> มันวิ่งหนีเฮ้ยเฮ้ยบอสน้ำแข็ง เฮ้ยสวัสดีครับต่อยดึงหมัดไหมสักหมัดหนึ่งเข้าดิอ้าวมาต่อยจริงเอามาดิเฮ้ยไอ้ยใส่ได้ต่อยหนึ่งสองจับมาครับผม ใส่คิวหนึ่งรวบตึงเอ้ยแหลกดอแหลกดอเอาติดบล็อก นี่ไงสวย อ้าวอ้าวเสียโอ้ยบล็อกไม่ได้ skill ไอ้บอสน้ำแข็งนี่มันโคตรโกงเลย จับสองมา อืมเหยียบสามอุ้ยแหลกดอปิ้วอ่าไม่โดนสวยหลบได้ นี่ไงอุ้ยอุ้ยอุ้ยใส่แดดต่อยหนึ่งสองจับด้วย skill หนึ่งมาครับผม นี่อ่ะเอมาหนึ่งสอง จำกระหม่อมเหยียบสามงัดกระชากคอต่อยหนึ่งอ้อมหลัง อัปเปอร์คัตงัดจับสองต่ออ้าวเรียบร้อยดิ แดดหมุนอืมไม่โดน อืมไม่โอ้โหอย่างแรงเลยว่ะ อ่าเรียบร้อย ไม่ไหวแล้วซากาโมโตะซากาโมโตะไปเปลี่ยนแขนมา <laughs> เป็นแขนจักรกลเนื้อซากาโมโตะแขนจักรกล เดี๋ยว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 อย่าเพิ่งอย่าเพิ่งอย่าเพิ่ง แปลกๆว่ะ กูรู้สึกว่ากูโดนลุมอีกแล้วว่ะ เอ้ยอะไรเนี่ย ทำไมซากาโมโตะโดนลุมตลอดเลยวะ โอ้ไม่นะมงคง เอื้อเอื้อเอื้อ นี่ไงแตกเอ้า ไม่โดนเฉยโอ้ยโอ้ยไอ้นี่มัน โอ้โหกูแตกเลยหาเอ้ย ไม่ไหวละ ฮะ อ้าวคิวมีอ้าวมันบอกให้คิวกันเฉย เรียบร้อยโอ้มันล้านบอสพี่กูสาตีมาตั้งนานไอ้บ้าเอ้ยมึงต้องโดนแล้วว่ะหืมลุมกูทำไมเนี่ย กูไม่เข้าใจว่าทำไมต้องลุมด้วย นี่ไงซากาโมโต้นี่ซากาโมโต้แข็งเหล็ก นี่โดนซากาโมโต้แข็งเหล็กเอ้า
Easy.
เอาใครอีกเนี่ย อะไรมึงมาพิมพ์ easy แล้วก็ต่อยกู what ไม่ใช่ละ ไม่ใช่แล้วมงคงแปลกๆละ กูว่ากูโดนลุมอีกแล้ว อะไรวะทำไมมันบลุมพี่อะ What the hell อือ โอ้นี่อ่ะใส่แดดต่อย อ้าวรวบสองเนอะเอามาดิ เฮ้ยมัน ulti สวยละสวยแล้วมัน ulti ไอเบคอนมัน ulti เฮ้ยเอ้ยไม่โดนเว้ย นี่ไงไปแล้วไม่อยู่ละ โอ้โหไล่จัดเลย มาดิมาดิหืม นี่ไง เอาแตก <laughs> ย่ากด ulti แล้วแตกไอ้บ้าสมน้ำหน้านี่กูรวบหนึ่งมาเลยจังวันนี้ จะไปไหนอืมมาดิ อุ้ยอุ้ย อะไรอ่ะโอ้โหมันมาแล้ว เชี่ยโดนอือหือไอเบคอนมันไปเอา ซีนอสมาเรียบร้อยกูแตกเลย มาดิเออนี่คือการล้างแค้นของซากาโมโต้อย่างเงี้ยเออเปลี่ยนเป็นกาโร่มาครับผม นี่ มาดิอืมใส่ตะต่อย จับมาครับผม skill หนึ่ง นี่ เฮ้ยปาดมั่วนี่ปาดมั่วไม่โดนหรอกเว้ย จับด้วย skill สองครับผม เรียบร้อย finisher ไป ต่อไปนี้จะเป็นการล้างแค้นของซากาโมโต้ยังไงล่ะฮะ ฮะซากาโมโต้คุณลุงขี้แค้นมาแล้วต่อยหนึ่งสองอืมถ้าวิ combo ยันหน้าเรียบร้อย มาดิกูตบเรียงตัวฮะมึงลุมกูเหรอเมื่อกี้มึงลุมกูเหรอบังอาจนักบังอาจลุมซากาโมโต้งั้นเหรองัดกระชากคอมาต่อยสอง อะไร stop พีเหรอไม่ครับผมกูไม่ stop มึงจะไปไหนเดี๋ยวมึงจะโดนสติเนี่ย จับหนึ่งมาอืมเหยียบสามไม่โดนแหลกเหรอ แต่ได้อ้อมหลังต่อยอัปเปอร์คัตงัดจับสองมา หมุนวนตบหน้าไม่โดนว่ะ ต่อยหนึ่งสองเอาตัวเคาน์เตอร์ แหลกดอสวนอ้าวสวย ย่ำกับหม่อมมาเด็ก อ้าวดีนะเมื่อกี้มึงพิมพ์ว่า easy ใช่ไหมจับสองมา แดดหมุนตบอีกทีนึงอ้าวโดนนะโดนนะอ้าวต่อยไม่โดนป่ะไม่เป็นไรครับผมแดดหน้าตัวหนึ่งเรียบร้อย แตกไป นะจะไปไหนจะหนีไปไหน อืมเล่นโซนิกแล้วมึงห้าวเหรอไอ้ เรียบร้อยแตก <laughs> นอสเฟียงั้นเหรอฮะไม่เคยกลัวอย่างนั้นเหรอไอ้ไง ดีน้ำผักแตกไป ไปกันต่อ นี่ไงไอ้ตัวนี้หัวโจกไอ้หัวโจกมาดิไอ้นี่สองหมื่นคิวเนี่ยตัวเนี้ย สองหมื่นคิวเป๊ะๆเลย ตอกส้นยัดหน้าไปเอวหนึ่งสอง ยำกำหม่อมปักดาวกระจายแล้วปาดด้วย skill หนึ่งเรียบร้อยแตกไป ข้าวจัดเลยนี่ไงกูตบเรียงตัวเลยนี่ไง ต้องลากออกมาทีละตัวครับผม ลากออกมาทีละตัว <laughs> มันอยู่ด้วยกันไม่ได้พวกนี้มันชอบลุม แตกไปอีกหนึ่ง <laughs> ใจไม่ถึงห้ามดูนะผมเฮ้ยสวัสดีครับ มิสเตอร์สกาโมโต้ <laughs> สวัสดีครับผมสวัสดีครับผม มีอะไรหรือเปล่าสวัสดีครับมีคนทักทายเราวะ <laughs> นะ เฮ้ย you are fat <laughs> มันว่าเราอ้วนเหรอเฮ้ยบูลลี่ ไปกันต่อนี่รวบสามมาปาดหนึ่งสอง uppercut งัดแหลกดอเป้าเอ้าไม่แหลกดอปัดใจปาดหนึ่งเรียบร้อย มาเด้ กระบอกกระบองเหล็กคิดว่าโหดเหรอฮะ เปลี่ยนกะกาโล่หน่อยไหมจับมาครับผม skill หนึ่ง เรียบร้อย finisher ไป ถ้าไม่หลุมเอาไม่ลงบอกให้ อ้าวอ้าวหลอกแหลกดอหลอกแหลกดอไม่ใช่หลอกเคาน์เตอร์ เดี๋ยวมาหนึ่งสองสามเหยียบหลอกอะเด้เหยียบหลอกแตกไปครับผม มาเอาแดดหน้าตรงมาอย่างนี้แดดหน้าตรงมาโดนจับสองครับผม หมุนวนตบแหลกดออ้าวสวยใส่ได้ต่อย ต่อยไม่โดนนี่ต่อยดีอ้าวต่อยขัดได้อะสวยฮะวิ combo ไม่ติดครับผมจับงัดสกาชาคอต่อย อัปเปอร์คัตงัดขึ้นจับด้วย skill หนึ่งแดดต่อยหน้าอ้าวสวยดิอย่างนี้อ้าวอ้าวงงงงดิร้องไห้เลยเจอช็อตนี้เข้าไปเจอช็อตนี้เข้าไปร้องไห้เลยอ่ะย่ำกระหม่อมตีลังกาหลังจับสามงัดกระชากคอแตกเอ้าเอาไม่แตกเฉยเฮ้ยเฮ้ย นี่โอ้โหอะไรวะจับสามไม่โดนเฉยเมื่อกี้ นี่ไงกู finisher ด้วยเคาน์เตอร์ก็ได้เป็นไงล่ะ อย่าห้าวกับซากาโมโต้ทีหลังนะบอกก่อนเลย โอเคผมก็จบกันเป็นที่เรียบร้อยสำหรับปลอมเป็นซากาโมโต้และยืน เอ เอฟ เค นะถ้าน้องชอบวิดีโอนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปของพี่ไลด้วยเจอกันใหม่ อี พี หน้า ไปละคุณลุงไปหาลาคิวก่อนละกันนะเอ้ย